I still wanna run to you. Am I breaking through? Do you feel me too? I still wanna run to you. Am I breaking through? Do you feel me too?
Yeah. วันใหม่ฟ้าสว่างทางเปิด บอกตัวเองเอาปัญหาวางเถิด และถ้ามึงต้องการฉายการเฉิดก็จะออกไปตามหาในความหมายของการเกิด ไม่รู้จักจะหาแดกจะมีใครตามเสิร์ฟจะค่าน้ำค่าไฟที่ไม่ส่งมาตามเบิก เกิดเป็นมนุษย์ก็จงเพียรพยายามเถิดแก้ไปทีละอย่างถึงแม้เอาได้ก็ตามเกิดกูไม่ทนรับคำสั่ง ไม่ทำตามบัญชากูระเบื่อพวกตัวเลขที่ปรากฏทางบัญชี นั่งพนมมือและแค่ภาวนา Just pray for my fam ให้ทุกคนนั้นยังดีช่วงชีวิตที่มีสุขและก็ทุกข์ปนกันไปเพราะชีวิตมึงไม่มีหรอกคำว่าการันตีถ้ามึงนั้นสามารถที่จะหาผลกำไร พวกจะไลมันจะโผล่มาทันทีแค่ใส่ความตั้งใจให้กับแผนให้กับผังและขอบคุณทุกหมู่ดาวที่มอบแสงให้กับสัง พระอาทิตย์มอบนิมิตให้กับฉันกูเลยใช้ทั้งชีวิตเพื่ออุทิศให้กับฝัน มอบจิตวิญญาณให้กับสีให้กับสันให้กับโลกให้กับคนที่ยังเดินไปกับฉัน เส้นตรงไม่มีการกลับหลังกูไม่ฟังเล่ห์กลที่พยายามดับฝัน ตอนป.2 กูมีแค่ MP3 วัชรวลีและก็เพลงปรามีตอนนี้มีแต่เพลงเศร้าตอนเวลาตี 3พร้อมกับคำบุรีก็กูจะหลับคาที่กูเลือกการพักผ่อนมากกว่าการปาร์ตี้กูน่าเบื่อกูรู้ดีว่ากูชอบพาจี้และก็ยาทุกแขนงกูก็ลองแม่งมาหมดกูว่า trap หรือไม่ trap ไหนมึงบอกมาสิแต่สุดท้ายทุกๆอย่างแม่งแค่ของชั่วคราว ผู้คนก็เป็นของชั่วคราว ตัวกูก็เป็นของชั่วคราวกูเลยอยากตื่นเช้าไปท่องเที่ยวทั่ว town แต่สุดท้ายทุกๆอย่างแม่งแค่ของชั่วคราว ผู้คนก็เป็นของชั่วคราว ตัวกูก็เป็นของชั่วคราวกูเลยส่งเสียงกูไปทั่วฟ้าทั่วดาว motherfucker
I still wanna run to you. Am I breaking through? Do you feel me too? I still wanna run to you. Am I breaking through? Do you feel me too?
Yeah. เรียงคิวต่อจากกูเดินอยู่ใน first line กูแค่ฟังเสียง universe side และไปในดวงตามันก็จะบอกมึงทุกๆอย่าง ที่แม้บนหน้าผากมึงจะไม่ได้มี third eye จะมองว่ามึงหลุดใครจะมองว่ามึงรั่วใครจะมองว่ามึงชั่วใครจะมองว่ามึงควาย แค่มีปากมันก็พูดกันไปทั่วจากอีกขั้วเป็นอีกขั้วมันจะทำให้มึงควายถ้าจะตัดก็คือตัด ถ้าจะหักก็คือหัก แค่ทำความเข้าใจไม่ใช่โกรธเพราะสุดท้ายยังไงสัตว์ก็คือสัตว์เหี้ยมาเหี้ยกลับกูก็เป็นเหมือนกระจก อารัมภบทที่กูใส่ลงในศัพท์ทุกๆครั้งที่ชีวิตเหมือนจะจบกูมากลับค้นพบสิ่งที่เรียกคมในฝัก บอกตัวเองจากนี้กูจะไม่ยอม ความรู้สึกจะไม่สั่นจะไม่คลอนอย่าน้ำตาจะไม่หลั่งจะไม่นองทุกคำพูดออกจากปากของกูไปต้องไม่ปลอม อยากขอบคุณในทุกๆกำลังใจ กูจะจำไว้ไม่ลืม ส่วนคนที่เหี้ยกูก็แค่ลืมมันไป แต่ไม่เคยที่จะลืมข้าวทุกมื้อที่ได้กลืน ขอบคุณคนที่เขาสอนกูให้ยืน
I still wanna run to you. Am I breaking through? Do you feel me too?